เป็นฝาแฝดกับเบซูจีรู้จักปะคะ
เบอะไรนะ
แบบว่าเบซูจี
ขอมาอีกที
เบซูจี
<laughs> ลิ้นไก่ ลิ้นไก่เป็นเหี้ยอะไรเอ่ย 안녕하세요 여러분 กูไม่มีเขาอันนี้เลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าไอ พูดเปิดคลิปอะไม่มีหรอกเราเป็นช่องอิสระ
ใช่เราต้องคิด
เราไม่เป็นท่าสค่ะเดี๋ยวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเพื่อนร่วมเฮ้ย roommate จะพาไปรู้จักกับ roommate นะคะ
แต่งตัวยังไงให้
เธอคนนี้ เธอคนนี้เป็น ผู้หญิง แน่นอนว่าต้องเป็นผู้หญิงเพราะหอนี้เป็นหอหญิงล้วน เป็นผู้ชายไม่ได้
อ๋อเหรอ
อุ้ยรำคาญ กูจะอัดคลิป ค่ะ รูเมทนะในภาษาเกาหลีเรียกว่า พังชินกู้ พังชินกู้มึงขำอะไรมึงขำอะไร เดี๋ยวจะให้เห็นหน้านางคนนี้ มันเป็นคนที่นิสัยไม่ค่อยดีเลยทุกคนตีหนึ่งตีสองมันก็นั่งร้องเพลง มันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้
ไม่อยาก
มึงขับเป็นไร
เป็นอะไร
เออ เป็นไร
พังชิงกู
เอ้าทำไมกล้องไม่โฟกัสอ่ะ
โหกูสวยเกินไปไง
มึงอย่าอันนี้ไงโฟกัสละหันมองกล้องหน่อยค่ะ คนนี้นะคะทุกคนชื่อว่า รถเสียงดังมากอะแล้วก็จะบอกว่ากล้องกูแม่งโคตรฉลาดเลยเหี้ยเก็บทุกเสียงกูบอกเลย
มันไม่มีปิด noise เหรอ
ไม่มีอะ
กากจัง
ทุกคนมาด่ากล้องมิวว่ากากอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
พูดกับใครมึงพูดกับใครทุกคนเนี่ย
กูพูดกับ subscriber ยี่สิบสี่คน ไอ้เหี้ยกูว่าเราต้องโดนเข้าห้องสักคน คนนี้นะคะ คนนี้ชื่อว่าเฟิร์สแนะนำตัวหน่อยเร็ว
안녕하세요เฟิร์ส입니다เอ้ยแล้วไงต่อ
เพื่อนไม่ได้เรียนเอกเกาหลีนะคะ เพราะว่า
เป็นคนเกาหลีแท้ค่ะ เป็นฝาแฝดกับเบซูจีรู้จักปะคะ แบบว่าเบซูจี
เบอะไรนะ ขอมาอีกที
เบซูจี
ลิ้นไก่ ลิ้นไก่เป็นเหี้ยอะไรเอ่ย
ก็แบบว่าแฝดคนละฝากัน
คนนี้ชื่อเฟิร์สเรียนอยู่มหาลัยค่ะ นะแล้วทุกคนก็จะได้เห็นหน้าคนนี้บ่อยๆนะ เพราะว่าเราอยู่กับเฟิร์ส เพราะว่ามิมอยู่กับเฟิร์ส แล้วแบบว่ามันต้องอยู่กับมันตลอดยี่สิบสี่ทับเจ็ด
ใคร
กูไง
ใครอยากอยู่กับมึง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูว่าเราต้องโดนเคาะห้องสักวันแล้ว ไอ้เหี้ยสองสองหนึ่งสี่นี่แม่งคุยเสียงดังที่หาย
มึงอ่ะชวนกูคุยกูบอกว่ากูจะทำนะ
กูจะบอกว่าช่องกูเนี่ยแสนซับเลยนะ <laughs> ยิ้มอย่างนั้นคืออะไร
กล้า กล้านะ เก่งนะ
<laughs> ไฮไฮสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลค่ะ
เนี่ย
<laughs> วันนี้นะคะมิมมาอยู่ที่หอพักแล้วนะคะ หอพักชื่อ หอพักสตรีค่ะตืดๆไม่บอก ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศอโศกแล้วค่ะ หอพักก็อยู่ใกล้ๆมอนะคะ วันนี้คืนดี
เสียงมึงเป็นอะไร
<laughs> เอ้ยแล้ว วันนี้คืนดีเราก็จะพาทุกคนนะคะ เดินไปทางคลองแสนแสบคลองที่สวยกว่าแม่น้ำฮันกรุงโซล <laughs> น้ำใส น้ำใสกว่า เอ่อ น้ำใสกว่าน้ำกองแบบ ว่างๆก็สามารถกวักขึ้นมาล้างหน้าได้
กูจะอ้วก
<laughs>
เนี่ย
แต่ที่เราเห็นว่ามันเป็นสีเทาๆจริงๆแล้วก็คือมันเป็นนโยบายของรัฐค่ะที่แบบว่า เออ เดี๋ยวทุกคนจะเดินมาเอาน้ำล้างหน้ากันหมดเขาก็เลยใส่สีเทา
ให้ข้อมูลเท็จเหรอมึงให้ข้อมูลเท็จเหรอ
<laughs> คลองแสนแสบเป็นคลองที่สะอาดที่สุดในประเทศแล้วค่ะ จริงๆ ทางไปมอของเรานะคะ ทุกคนเราจะพาทุกคนลัดไปทางคลองแสนแสบได้ เนื่องจากว่ามันก็จะอยู่ไกล
อยากกินเค เอฟ ซี
โอ้ย เค เอฟ ซี ไหน
ไม่รู้ว่ามันผ่านหน้า
ใช่ค่ะ แล้วก็งานวัน Open House นะคะ เราอาจจะพาทุกคนไปถ้าเราขยัน แต่ว่ามิมก็ค่อนข้างที่อายนะคะ ที่จะแบบ เออ ถือกล้องเข้างาน เพราะเหอะเสียงกูแบบนี้มัน สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม <laughs> ทุกคนเฟิร์สมันเป็นบ้าเว้ย
มึงอะเป็นอะไร
มึงอะเป็นอะไร
เลิกคุยกับตัวเอง
<laughs> กูคุยกับกล้อง กูคุยกับ subscriber ยี่สิบสี่ คนของกู
ไอ้เฟิร์ส
เออ แล้วก็ เออ แล้วก็ แล้วก็จะบอกว่านะคะ เฟิร์ส เออ เราอาจจะมีคำหยาบเวลาเราคุยกับนางคนนี้นะคะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมปลายแล้วนะคะ
สมัย
<laughs> ก็เลย ก็เลยแบบ เออ ค่อนข้างที่จะใช้คำพูดที่ค่อนข้างที่จะ
ค่อนข้าง
<laughs> ค่อนข้างที่จะ
ค่อนข้าง
รุนแรงนิดนึง
ค่อนข้างที่จะเออ
มึงเป็นไร
ค่อนข้างที่จะ limit
<laughs> แบบเออ เฟิร์ส เธออย่าทำอย่างนี้กับเราสิ
เป็นอะไร
โอ๊ย ขับรถเหี้ยให้อยากแม่งเอ้ย ทำไมวะ รถไม่ดังมันไม่มีแรงขับหรอหรือยังไงวะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราแบบว่าเออ แค่จะมาแนะนำพังชินกู้ของเรานะคะ ก็คือรูมเมทนั่นเองค่ะ เสียง จริงๆเสียงมิมมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเว้ย เป็นคนที่แบบเสียงค่อนข้างที่จะเล็กๆ <laughs> เออ นั่นแหละ <laughs> คลิปนี้นะคะทุกคนมิมก็จะมาแนะนำเมทเฉยๆ เพราะว่า เพราะว่าไม่มีอะไรจะทำ แล้วก็ตั้งแต่ว่าไม่มีคลิปจะตัดด้วย ไม่มีจะตัดนานแล้ว ก็เลยหาคลิปตัด
มาช่วยกูทำงาน
ไม่ ไม่ ก็ อืม เออ <coughs> คลิปนี้น่าจะอยู่ในไอ้นี่กูทำเป็นนี้ไว้มึง เป็นแบบ playlist เขาเรียกว่าอะไร playlist แบบ playlist สำหรับเรื่องที่อยู่หออ่ะ เออ กูจะใช้ชื่อ playlist ว่า skill เด็กหอ
นี่เราจะให้ทำอะไรวะ
ไม่รู้กูจะ <laughs> skill เดี๋ยว skill ต่อไปไง
อ่า
skill ต่อไปน่าจะเป็นซักผ้าที่หอนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้า เพราะว่าตอนนี้เราซักผ้ากันไปแล้วเป็นคนเสียงเล็กๆอยู่แล้วนะเว้ยจริงๆ
กูเจ็บคอแทนเลยอะ
ก็ไม่ได้ดัดเสียงอะไรเลยนะเพื่อนๆ ทุกคนชาว Socialcam วันนี้มิมไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เอ้ย เราจะพาไปดู
นี่ยังไม่จบอีกเหรอ
<laughs> นี่นิสัยแปลกๆของ roommate เรานะคะ เธอคนนี้เป็นคนที่ นึกอยากจะกรีดตาก็กรีด ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจากการเรียน
ไม่กลับแล้วไม่พึ่งแล้วนะไม่พึ่งแล้วนะ
อ่า <laughs> แล้วมึงกรีดตาไปตอนนี้วะ
มันเป็นความพอใจส่วนตัว เป็นการฝึกฝนไปในตัว
แล้วมึงก็หลบ แล้วมึงก็กรีดไป
มันไม่เท่ากันนะ ทำยังไงให้มันเท่ากัน
ผู้หญิงเราเนี่ยมันก็จะมีนิสัยแปลกๆอย่างหนึ่งนะ
อืม
อืมมึง
เหมือนมึงอะเหมือนมึงอะ
คือไป มึงกับมากกว่าหนึ่ง
เออได้อยู่ไหม ขอทาลิปด้วยได้ไหม
แต่งหน้าแล้วก็ไปอาบน้ำมานะ
เออไม่ขอทำงานก่อนแล้วก็จะอ่ะ
ปากไม่แดงไม่มีแรงทำงาน
อ๋อ ไม่ชอบ ไม่ชอบลูก เจนนี่คิมไหมคะเจนนี่คิม